โอเคครับผมก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะผมยินดีต้อนรับสู่รายการ VictoryCast นั่นเอง รายการทำให้คุณเรียนรู้สิ่งพร้อมพวกเราอยู่กับผม VictoryCast นั่นเอง เกมท่านกำลังรับชมตอนนี้คือเกม Minecraft นั่นเองนะผมซึ่งวันนี้ผมก็เป็นดีดีมาฝากกันอีกแล้วเช่นเคยนะผมซึ่งไปเนี่ยมารีวิวในวันนี้เป็นไปอิงเกี่ยวกับประตูใหญ่นะฮะผมเออประตูใหญ่มันจะเป็นยังไงอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมซึ่งประตูในที่นี้นะผมมันมีชื่อว่า Portal กันนั่นเองนะครับผมอันนี้จะเป็นอ่ารองเท้านะครับผมส่วนฝั่งนี้จะเป็นวัตถุดิบในการคราฟนั่นเองนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นแท่นนะครับผมเวลาเราวาร์ปไปไหนต่างๆนานานั่นเองนะครับผมซึ่งก่อนจะเข้าเนื้อหาการรีวิวนะผมสำหรับใครที่เพิ่งดูคลิปนี้เป็นคลิปแรกก็ลืมกดติดตามกด Subscribe นะผมซึ่งเป็นกำลังใจให้ผมด้วยเองและเพื่อติดตามคลิปใหม่ๆของเราด้วยนั่นเองนะผมในส่วนของ command นะครับผมแล้วก็ Permission Permission จะมีทั้งหมดสี่ตัวเอ้ยผมจะมีทั้งหมดสามตัวด้วยกันคืออันแรกเลยก็คือในส่วนของ Permission รวมทั้งหมดเลยนะผมส่วน Permission ในที่สองก็จะเป็นในส่วนของ Portal Gun นะผมก็คือการอ่า มีอ่า Permission ที่สามารถทำการเสกในส่วนของอาวุธหรือว่าปืนออกมาได้นั่นเองนะผมแล้วก็ในส่วนของบูทนะผมก็คือในส่วนของ รองเท้ากันเวลาเราได้ทำการวาร์ปแล้วก็ตกลงมานะผมตกจากที่สูงเนี่ยเลือดก็จะไม่ลดอะไรประมาณนี้นั่นเองนะผมในส่วนของคำสั่งก็จะมีทั้งหมดสองคำสั่งด้วยกันนะผมนั่นคือ Portal Gun นะผมคือการเสกปืนออกมานะผมแล้วก็ในส่วนของ Portal Boot นะผมเพื่อทำการเสกรองเท้าออกมานั่นเองนะผมเอาเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของวิธีการ craft กันดีกว่านะผมวิธีการ craft นะครับผมในส่วนของวัตถุดิบนะผมจะมีทั้งหมดสาม ชิ้นด้วยกันนะครับผมอย่างแรกเลยก็คือในส่วนของ obsidian นะครับผมอันที่สองก็จะเป็นในส่วนของ diamond นะครับผมและอันที่สามก็จะเป็นในส่วนของอ่าบล็อกอะไรไม่รู้นะผมผมอ่านไม่ออกนะฮะอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของวิธีการ craft นะผมในส่วนของปืนนั่นเองนะผมส่วนอันนี้จะเป็นวิธีการ craft ของรองเท้านั่นเองนะครับผมอ่าทีนี้ซึ่งในส่วนวัตถุดิบนี่ก็มีอยู่นะครับผมและผมขอบอกไว้อย่างหนึ่งนะผมเวลาเราวาร์ปเนี่ยนะผมถ้าเกิดเราไม่ทำการวาร์ปอยู่เจ้าอ่าบล็อกบล็อกนี้ไอ้บล็อกที่ผมอ่านไม่ออกนะผมไอ้เจ้าบล็อกเนี้ย เราไม่สามารถทำการตั้งจุดวาร์ปได้เช่น ตอนนี้อ่าผมอยู่บนดินใช่ไหมผมจะทำการดึงวาร์ปจากตรงนี้ไปตรงนู้นอะไรประมาณเนี้ยนะครับผมเราก็ไม่สามารถทำการคลิกได้เห็นไหมคลิกแล้วไม่เกิดอะไรขึ้นเลยเห็นไหมเนี่ยคลิกแล้วไม่เกิดอะไรขึ้นเลยแต่ถ้าเกิดเรามาไว้บนบล็อกนี้ล่ะนะผมอย่างเช่นอ่าเราจะกำหนดจุดใช่ไหมสีส้มเนี่ยให้เราเนี่ยทำการคลิกซ้ายส่วนสีน้ำเงินเนี่ยให้เราเนี่ยทำการคลิกขวานะครับผมอ่าเดี๋ยวเราทำการคลิกซ้ายก่อนปึ๊บนี่ก็จะเป็นสีส้มเห็นไหมมันขึ้นแต่เอ๊ะทำไมในดินไม่ขึ้นเอองงเหมือนกันนะครับผมแล้วก็ สีน้ำเงินให้เราเนี่ยทำการคลิกขวานะครับผมปุ๊บนี่ก็จะเป็นในรูปแบบนี้นะครับผมอ่าเดี๋ยวเราใส่รองเท้าก่อน จึ๊บอ่าเรียบร้อยและในที่นี้เขาบอกให้เราเนี่ยทำการปรับเป็น game mode ศูนย์นะผมจะสนุกกว่าซึ่งโอเคเดี๋ยวเป็น game mode ศูนย์ก็ได้นะครับผม เราลองกระโดดดู วุบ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  โอ้อะไรมันจะแหลกขนาดนั้นนะผมกรณีที่เราจะทำการลบนะครับผมอย่างเช่นเราจะเปลี่ยนแล้วเราจะไม่ไปด้านบนแล้วเราจะไปตรงนู้นแทนเราสามารถทำการไปคลิกที่ใหม่ได้เลยนะผมอย่างเช่นถ้าเกิดเราจะเอาสีน้ำเงินเนี่ยมันต้องทำการคลิกขวาใช่ไหมเราก็ทำการคลิกขวาที่บล็อกบล็อกที่เราต้องการเลยนั่นเองนะผมอย่างนี้ปุ๊บ นี่ในรูปแบบนี้นะผมแต่ว่าอ่าเราต้องวางในรูปแบบนี้โอเคนะผมเดี๋ยวเราลองดูนะผมว่ามันจะได้หรือเปล่า วุบนะ วุบนะวุบนะนะผมหรือว่าเราจะเปลี่ยนสีส้มให้มาอยู่ตรงนี้ก็สามารถทำได้เหมือนกันนะผมอย่างเช่นอ่าเราต้องการสีส้มใช่ไหมเอาสีส้มอยู่ข้างบนดีกว่า ปุ๊บนี่ก็เป็นในรูปแบบนี้เห็นไหมสีส้มบนพื้นก็หายไปแล้วคุณผู้ชมแล้วเราลองวาร์ปดูปุ๊บตุบ วุบตุบอ่าเห็นไหมเป็นในรูปแบบนี้นั่นเองหรือว่าจะเป็นในระยะไกลนะผมอย่างเช่นอ่าสีน้ำเงินอยู่ตรงนี้ อ่าสีส้มอยู่ตรงนี้ละกันนะผมก็คืออย่างเช่นเราจะวาร์ปมาตรงนี้ละกันเนาะโอเคนี่ตอนนี้ผมวางผิดอ่าต้องวางในข้างล่างแบบนี้ถามว่าทำไมถึงวางข้างบนในรูปแบบนี้ไม่ได้เพราะว่ามันไม่สวย <laughs> นะฮะไม่ใช่ไม่ใช่อะไรหรอกคือสามารถวาร์ปได้เหมือนกันแต่ว่าผมอยากให้มันดึงลงมาข้างล่างแบบนี้มันน่าจะโอเคกว่าอ่าเดี๋ยวเราลองวาร์ปดูนะผมอย่างเช่นเราจะวาร์ปมา shop ใช่ไหมเอาเรากลับก่อนอย่างเช่นเราอยู่ตรงนี้ปุ๊บอ่าเราจะวาร์ปไป shop เราก็ทำการเดินวาร์ปไปปุ๊บ น่าเห็นไหมถือว่ารวดเร็วมากคุณผู้ชมรวดเร็วกว่า shop เอ้ยรวดเร็วกว่าอ่าวาร์ปอีกนะผมพวกประตูวาร์ปแต่ว่ามันจะมีข้อเสียก็คือ มันจะอ่าใช้ได้แค่อันเดียวนะผมคือไม่สามารถทำการสร้างได้หลายๆอันนั่นเองนะครับผมอย่างเช่นเราจะมาไกลเราเรามาไกลมากนะเนี่ยคุณผู้ชมอย่างเช่นเราจะมาตรงนี้นะครับผมอ่าเรามาตรงนี้เนาะเราลองลองสร้างใหม่เลยนะ ปึ๊บนะผมรู้สึกว่าตรงนี้จะเป็นสีส้มใช่ไหมอ่ะลองเอาสีส้มมาตรงนี้ปุ๊บนะผมดูซิว่ามันจะสามารถใช้งานได้หรือเปล่านะผมถ้าเกิดเราจะว้ากลับไปปุ๊บนอคุณผู้ชมนี่ขนาดโอ้โหอยู่กันคนละฟากเลยนะยังสามารถทำการวาร์ปได้นะ ผมถือว่าก็ไกลพอสมควรนะผมแต่ว่าอย่าลืมนะผมในส่วนของบล็อกที่เราต้องวางเนี่ยก็คือต้องเป็นบล็อกบล็อกนี้เท่านั้นนะผมถ้าเกิดเราไม่ใช้บล็อกนี้วางไม่สามารถวางได้นั่นเองนะผมอันนี้ผมโง่มาตั้งนานนะผมรอบแรกรอบแรกผมก็ทำไม่ได้เหมือนกันคุณผู้ชมเพราะว่ารอบแรกผมใช้ในส่วนของ stone แต่ว่ารอบที่สองผมก็อ่านมานะผมว่าผม สังเกตจากทางอ่า ซี เอ็ม ดี นะผมก็คือหน้าต่างตัว run เนี่ยมันขึ้นมาว่าในส่วนของ Portal Gun เนี่ยนะผมก็ต้องใช้ในส่วนของบล็อกนี้เท่านั้นอ่าถ้าเกิดไม่ใช่บล็อกนี้มันไม่สามารถใช้งานได้นั่นเองซึ่งผมก็มาลองดูก็โอเคสามารถใช้งานได้ตามปกตินั่นเองนะผมซึ่งไฟล์ของเจ้าวินตัวนี้จะมีทั้งหมดสามไฟล์ด้วยกันนะผมแนะนำให้ใช้เป็นไฟล์ล่าสุดเลยนั่นเองนะผมซึ่งตอนนี้เราได้ทำการรีวิวอยู่ใน Minecraft เวอร์ชัน หนึ่งจุดแปดจุดห้า นั่นเองนะผมว่าไฟล์เนี่ยเขาบอกว่า support กับเวอร์ชัน หนึ่งจุดแปดจุดหนึ่ง ขึ้นมานั่นเองนะผมซึ่งผมก็เลยลองดึง หนึ่งจุดแปดจุดห้า มารีวิวแต่ว่าในส่วนของเซิร์ฟเวอร์ผสมเนี่ยผมไม่ได้ลอง test นะผมแล้วก็เวอร์ชันที่ต่ำกว่า หนึ่ง จุดแปดจุดหนึ่ง นะผมนั่นก็คือประมาณ หนึ่งจุดเจ็ดจุดสิบ หนึ่งจุดเจ็ดจุดสอง อะไรประมาณนี้ หรือว่า หนึ่งจุดเจ็ดจุดสี่ หรือว่า หนึ่งจุดหก เนี่ย อันนี้ก็ต้องไปลองเอาละกันนะผม ใครที่อยากได้ปีนแนวเจ๋งๆแบบนี้นะผมก็ดูคลิปนี้เลยนะผมแล้วเอาไปใช้ภายในเซิร์ฟเวอร์เลยนั่นเองนะผม ก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะผมก็อย่าลืมไลค์อย่าลืมแชร์แล้วสุดท้ายอย่าลืมกดติดตามหรือว่ากด Subscribe นะผมซึ่งเป็นกำลังใจให้ผมด้วยเองและไม่พลาดติดตามคลิปใหม่ของเราด้วยนั่นเอง ก็วันนี้ VictoryCast ก็ขอลาไปก่อนนะผมสวัสดีครับ